สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ เช้าๆนะครับ ออกมาหาเลาะเลาะอีกแล้วนะครับ วันนี้ออกมากับนักขวดนะครับ
ครับ
พาโปรขวดออกมาเลาะหาหมายปลาช่อนข้างทางนะครับ
จะได้สักกี่แต้มวันนี้
<laughs> โอเคนะครับ ตามลุ้นกัน เดี๋ยว เดินไป ดูหมายกันก่อนครับ หมายสวยหมายสวย นี่ครับสภาพหมายของเรา ตามลุ้นกันครับ เอาลงเลยนะขวด เขียดบัวมินินะครับ เซตเบรกก่อน ลมแรงเช้าเช้าลมแรง นั่นนั่นเฮ้ยเอาไหมเอาไหมมันตามแล้วนะซ้ำซ้ำซ้ำ ซ้ำซ้ำซ้ำดูช็อตนี้ของนักขวดก่อนนะครับ มันกัดของนะ มันตามมากัดของนักขวด นะดูนะ ซ้ำไหม ซ้ำไหม ปลาออกขวามาแล้วนะขวด ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ ฉลาดมาก แบบนี้แหละหมายมหาชน ยังไม่ไม่ค่อยซ้ำ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับ ยังไงล่ะ ปลาระแวงจริงครับไม่ตื้อไม่เอาเลยครับ gripper ก่อนนะครับ เรียบร้อยเต็มคอ ให้ดูนะครับกัดเหยื่ออะไรเข้าไปเอ่ย อ้าปากน้อย อ้าปากน้อยนี่ครับ เขียดบัวมินินะครับ เขียดบัวมินินะครับจากค่ายพี่กุ๊ก มันไม่ยอมอ้าปากออกอ้าแล้ว เขียดบัวมินินะครับจากค่ายพี่กุ๊ก พี่กุ๊กเรือใบโอ้ช่อนไซส์คนอ้วน เลยครับ คันนะครับ ฮอลิเดย์นะครับ เวทสิบยี่สิบนะครับสาย พี อี ซีมอนเตอร์ มาไวนะครับ ไม่รู้นะขวดได้หรือยังนะครับ แต่ผม ได้แล้วหนึ่งแต้มโอ้โหมันดื้อจริงๆครับ ปลาตัวนี้มันดื้อจริงๆมันดื้อจริงๆ หนึ่งแต้มครับสวยๆโอเค เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อนะครับแต้มที่สอง ก็แต้มแรกของเรา มาไวก็ได้เปรียบนะครับเนี่ยสะพานไหมด้านหลัง โอเคนะครับ เขียดบัวมินินะครับจากค่ายพี่กุ๊กโอเค ตามกันต่อนะครับเพื่อนๆ และ เอาเอาเอาเบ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 าน้องขวดโดนแล้ว ขวดโดนแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม ไก่ด้วยกินไก่ด้วย กินไก่ด้วย กินไก่ด้วยน้องขวดลงน้ำแล้วไปได้วะน้องขวด ตามไปครับตามไปครับ เรามีบูทเรามีบูท อยู่ป่ะ อยู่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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปให้ผมมีบูธแป๊บนึง
จะลึกไหม
ฮะ
มันจะลึกไหม
ไม่รู้เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะน้องกลัวอยู่กับที่นะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอย่างอย่างให้ แป๊บนึงผมมีบูธ เดี๋ยวอยู่อยู่อยู่ เดี๋ยว อยู่เฉยๆเดินได้ป่าวอ่ะถือเดี๋ยวนะกลัวถือกล้องไว้นะเดี๋ยวผมไป เฮียไม่ใช่มิดหัวนะ เฮ้ยไปได้ป่าวะ
ไม่น่าจะได้แล้วมั้งบัง
มองไม่เห็นด้วย เอาอยู่ ตายอยู่ป่ะ
บังอยู่บังอยู่
เฮ้ยไปได้ไปได้ ไปได้ไปได้ เปิดไม่มีด้วย
<laughs> นี่คือการกู้ปลานะครับ <laughs> อยู่ไหมอยู่
ดูดูตัวใหญ่
การกู้ปลานะครับ
ได้แล้วได้แล้วโอ้โหได้ใหญ่
ดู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 
มันไม่ยอม
เรียบร้อยครับ
ได้นะ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ โอ้ไซส์โลครับ โอเคเดี๋ยวเอา
โอเค
ขึ้นฝั่งก่อนขึ้นฝั่งก่อน
ดูดูมันกินเหยื่ออะไรเข้าไป
ขึ้นฝั่งก่อนขึ้นฝั่งก่อน เฮ้ยเฮ้ย ใหญ่ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ขึ้นฝั่งก่อน เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ปลากับเจ้าของเขาก่อน โอ้ย
ร้อย
โยนเสียงดังตุ๊บเลยครับ อันเปอร์หนีไหมมี gripper ป่ะ ให้โชว์บ้างไหน โดนตัวนี้เข้าไปแม่งหล่อเลย ของผมเล็กไปเลยอะ
ร้อยครับ โย่
โอเค รอๆเลยครับ ได้ละโอเค ตามกันต่อนะครับ ตัวเบลอเลยเนี่ยเหยื่อนะฮะ Candy Frog นะครับจากค่ายพี่กุ๊กนะฮะ โอเค เอายื่นยื่นยื่นมาอีกท่านึงดิ ยื่นมาแขนเดียวอ่ะ อ่าโอเค ได้ละ ครับตามกันต่อครับ เผลอแป๊บเดียวนะขวดได้สองตัวแล้วนะ เฉยๆเลยเข้าไปข้างในแป๊บเดียวได้สองตัวละไป
เจอแตนด้วยแตนต่อยขาด้วย
ไหน
<laughs> เกีย จับไปไปไป
โอเคโอเคไปย้ายไหม เดี๋ยวขยับไปด้านหน้าครับ ขวดขึ้นนำสองหนึ่งแล้ว โอ้ไม้สวยไม้สวย ไม้แรกติดเลย โอ้นกขวดโดนอีกแล้วนกขวดโดนอีกแล้วฝั่งนู้น โดนอีกแล้ว โอ้นกขวดโดนอีกแล้วจะถ่ายยังไงวะ ไอ้อยู่คนละฝั่งกันด้วย โอ้ตกน้ำตกน้ำปลาตกน้ำ ยังอยู่ไหมอยู่ไหม นกขวดได้สามแต้มนะครับดูเอาขึ้นฝั่งก่อนเลย สามหนึ่งแล้ว ก็ นักขวดขึ้นนำสามหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ออกทะเลไม่ได้นะครับดูผลงานปลาชงปลาช่อนไปก่อนนะครับ โอเค สามแต้มผมได้แต้มหนึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวนี่ย้ายมาอีกหมายนึงนะครับเป็นหมายคลองเหมือนเดิมต่อจากเมื่อกี้เลยครับแต่อันนี้เป็นช่วงบน
การหาปลา แค่นี้ก็ได้กินปลาแล้ว
ไหนอ่ะ อ๋อ
นั่นนะปลาช่อนมันเริ่มเลย
ไหน
เออ
โอ้โหดูนี่ฮะ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับอ๋อปลามจะกระโดดขึ้นใช่ไหม
ได้
อ๋อดูครับ นี่ปลาเขานะครับเรายังไม่เอานะดูดูปลาเขาโอ้โห ปลาเต็มเลยครับ ดูครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะหากินใครกินมันนะครับ เราไปไม่ยุ่งกับของเขานะครับเราก็ไปหาของเราต่อ แต่แน่นอนจริง ปลากระโดดขึ้นปุ๊บเรียบร้อยนะฮะ โอเคนะครับก็เราจะกลับแล้วนะครับสายแล้ว ก็เราได้ปลามาทั้งหมดสี่แต้มนะครับ ผมได้แต้มหนึ่งนะครับ แล้วก็นักขวดได้ สามแต้มนักขวดดูปลาหน่อย เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับช่วงนี้น่าจะตีปลาช่อนยาวๆเลยเพราะว่า ทะเลออกไม่ได้คลื่นลมไม่เป็นใจนะครับ ปลานักขวดนะครับ โอเค อ่ะ ขวดพูดปลาดิ โอเค เจอกันใหม่นะครับทริปหน้าสำหรับทริปนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย